ขอโทษนะครับน้อง
ค่ะ
เห็นน้องแต่งตัว pastel น่ารักมากเลยพี่จะขอถ่ายรูปไปลงใน TikTok หน่อยได้ไหม
ได้ ได้
ครับโอเคอันนี้น้องชื่ออะไรหรอ
ชื่อการค่ะ
อ๋อการเขียนยังไงเอ่ย
กอไก่สระอายอผู้หญิงแต่ว่าถ้าในวงการจะเรียกโคโตโร่
พี่ชื่อช็อกโกแลตนะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวลองถ่ายรูปกันนะ
ได้ได้
ครับ
เริ่มมาที่ช็อตแรกให้น้องโพสท่ามือจับไปที่แว่นนะครับ เป็นการใช้พ็อปที่มีอยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ช็อตต่อไปนะครับ แดดแรงๆแบบนี้ก็ต้องยกมือขึ้นมาบังแดดสักหน่อยแล้ว ลองย้ายมาอีกมุมนึงนะครับ ให้น้องนั่งพิงกระจกเพื่อให้เกิดเงาสะท้อนนะครับ เป็นการสร้างสรรค์ภาพแบบ Create Look นั่นเองนะครับ
ขอน้องแบบเหมือนจับโบจับหูกระต่ายเลยครับ1 2 3ถ้าแบบนั่งเอาหลังพิงเข้าไปเลยได้ไหมเพราะรูปที่สวย แต่พี่ถ่ายให้สวยเลย
ช็อตนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับ จะมีอุปสรรคก็คือผู้ชายที่ใส่ชุดขาวด้านหลังนะครับ ผมเลยแก้ปัญหาด้วยการเบี่ยงมุมกล้องนะครับ เพื่อเป็นการแก้สถานการณ์นะครับ
ขอยื่นมือมาหาพี่หน่อย
และนี่คือภาพที่ได้ครับ
อันนี้นะคะก็คือเป็นการแต่งโลลิต้าเนาะไม่ใช่คอสเพลย์โลลิต้าก็คือคล้ายๆกับตุ๊กตาที่เราเอาชุดมาแต่งตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นโลลิต้า
ขอบคุณมากเลยถ่ายรูปกับน้องกาสนุกมากเลยลมแรงนิดนึงเนาะแต่ก็ได้รูปถูกใจอยู่พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ได้ ได้ เอ้า
พี่ชื่ออะไรครับ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตขอชนหมัดหน่อย
นะคะ อ่ะ
โอเคบ๊ายบาย
ตามสร้างสรรค์ผลงานดีๆมาเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากครับอยู่กับน้องการนะครับน้องแต่งตัว cute มากเลยคาวาอี้สุดๆเลยครับน้องเป็นทนายด้วยนะทนายสาวสายแบ๊วครับผม
แต่ไฟได้นะ
ใครชอบน้องก็ไปติดตามน้องได้นะเดี๋ยวจะแท็กไว้ใน TikTok นะคะบ๊ายบาย